ตัดชุดนะคะ ชุดผ้าไทยสวยๆกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าคะชุดผ้าไทยลายแพรวานะคะ เซตนี้นะคะ สีฟ้าราชินีเซตนี้นะคะ สีฟ้าราชินีนะคะ ทางร้านนะคะขออนุญาตเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่เลยแถมสบายนะคะ แถมสบายนะคะ พร้อมตะกร้านะคะ ที่เข้าเซตกันแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะพร้อมตะกร้าที่เข้าเซตกันแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะหรือว่านะคะ มีความใกล้เคียงกันละกันเนาะคุณลูกค้านะ มีความใกล้เคียงเดี๋ยวจัดทำให้เลยจัดทำให้สวยๆเลย สองพันแปดร้อย บาท สองพันแปดร้อย บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ คุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งนะคะให้กับคุณพี่นะคะ คุณพี่น้ำอ้อยนะคะ อยู่อำเภอคอนบุรีนะคะ อยู่อำเภอคอนบุรีนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้านะสั่งนะคะ สั่งตัดชุดนะคะ เลือกใช้นะคะ ดูก่อนเนาะว่าคุณลูกค้านะคะอ่างานสั่งตัดนะคะ คุณลูกค้าขางานสั่งตัดเนาะคุณลูกค้าต้องรู้รายละเอียดไซส์ของตัวเองแล้วใช่ไหมจากนั้นนะคะ รายละเอียดขั้นต่อมาก็คือโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าคะเลือกผ้าได้เลยเลือกผ้าได้เลยค่ะ คุณลูกค้านะคะ วันนี้เนาะคุณลูกค้านะคะนี่เลยค่ะ เลือกเป็นผ้าตัดชุดนะคะ ลายแพรวานะคะ สีฟ้าราชินี สีฟ้าราชินีสวยๆเซตนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะคะ เลือกผ้าเซตนี้ใช่ไหมจากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกทรงเสื้อเลือกทรงเสื้อนะคะ ขอบอกก่อนว่าอันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลย เป็นเสื้อทรงคอห้าเหลี่ยมนะคะ ออกแบบเรียบร้อยแล้วกำลังจะตัดเย็บทีนี้ว่าคุณลูกค้าแบบว่าออเดอร์เข้ามาเยอะเยอะเยอะมากๆ ตอนนี้ก็เลยได้ตัดนะคะ ได้ตัดให้คุณพี่น้ำอ้อยนี่เป็นท่านแรกเลยนะ ขอบอกก่อนเลยว่าคุณพี่น้ำอ้อยนะคะ ได้ตัดเป็นท่านแรกเลยนะสำหรับคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าคะกำลังเตรียมนะนี่ค่ะกำลังเตรียมทำเลยเห็นไหมสวยไหมเป็นคอห้าเหลี่ยมสวยมากคุณลูกค้าขารับแบบว่าเนาะเข้า curve คือสวยสวยพรีเมียมสุดๆเลยสวยพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้าขาเห็นไหมเลือกใช้นะคะ เป็นผ้าไหม เป็นผ้าไหมผสมฝ้ายใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลยสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใช้ผ้าไหมสีฟ้าราชินี ใช้ผ้าไหมนะคะสีฟ้าราชินีของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คุณลูกค้าคะเสื้อผ้าไหมสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะราคาชุดละนะคะ สองพันแปดร้อย บาท สั่งนะคะ เฉพาะเสื้ออย่างเดียวได้ไหมได้จากราคานะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้ว ได้จากคุณลูกค้าคะเพราะว่าถ้าที่นุ่มสวมใส่เนาะที่นุ่มสวมใส่จะความยาวอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ จะเป็นนะคะผ้าไทยทรงครอปจะเป็นผ้าไทยทรงครอปนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นผ้าไทยทรงครอปความยาวอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ถ้าความยาวมาตรฐานจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็ความยาวตัวนี้นะคะสำหรับเสื้อตัวนี้ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะก็ใส่ปิดสะโพกเช่นเดียวกัน ใส่ปิดสะโพกนะคะ เป็นสะโพกกลางนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งได้เลย คุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยเห็นไหมคะ เป็นทรงคอห้าเหลี่ยม เป็นทรงคอห้าเหลี่ยมสวยไหมคะ ความยาวแขนเป็นความยาวแขนศอก เป็นความยาวแขนศอกค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าเนาะกรณีนะคะ คุณลูกค้าบอกว่าปลายปลายแขนตรงนี้ใหญ่ไปนิดนึงรบกวนนะคะ คุณลูกค้านะคะ เก็บได้นะ ก็คือตีนะคะนี่เลยค่ะ เก็บเย็บเย็บเย็บเข้ามาอีกสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่านี้นะคะ ทรงแขนนะคะทรงแขนของเรานะคะ ก็จะทำมาแบบว่ามาตรฐานนะคะ ใน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้านะคะ ต้องได้ไปเก็บเพิ่มเติมนะคะ แนะนำเลยคุณลูกค้าคะก็แค่เย็บนะคะ เย็บแล้วก็ตีตีตีเข้ามาเนี่ยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าวาดเฉียงเข้ามานิดนึงแค่นั้นเองนะคะ คุณลูกค้าค่ะถ้าว่าตรงปลายแขนใหญ่ไปนะคะ คุณลูกค้านะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะ การเก็บแขนเนาะเก็บเก็บเก็บทรงแขนนิดนึงค่ะ คุณลูกค้าขานะไงก็ฝากนิดนึงนะคะ แต่ถ้านะคะ คุณลูกค้านะคะ บอกว่าโอ้ใส่พอดีนะคะ ก็จะว่าเป็นแบบว่าตาม pattern ของเราที่วางเราวางเราเขียนแบบไว้นะคะ คุณลูกค้าคะต้องขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้าก่อนเนาะต้องขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้าก่อนนะคะ เพราะว่างานนะคะ งานตัดแต่ละแบรนด์งานตัดแต่ละแบรนด์นะคะ จะมี pattern ที่แตกต่างกันสักหน่อยนึงนะคะ คุณลูกค้าคะของเรานะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คือหนึ่งเลยค่ะ ตัดแล้วต้องใส่ได้ ตัดแล้วต้องใส่ได้ใส่ตัดแล้วต้องใส่สวย ตัดแล้วต้องแบบใส่ออกงานได้นะคะ คุณลูกค้าขาใส่ได้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหมือนที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ เลือกใช้นะคะ เป็นผ้าชิ้นนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้นะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เป็นสีฟ้าราชินีแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าหนึ่งชิ้นสามารถตัดเสื้อได้หนึ่งตัว อันนี้อก สี่สิบห้า นะ ตัด pattern สี่สิบสี่ นะคะ แต่ขอตรงออกตรงอกเนาะเป็นอก สี่สิบห้า แค่นั้นเองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้นะคะ คุณลูกค้านะคะ ใส่อกเท่าไหร่คะ คุณลูกค้าใส่อกเท่าไหร่คะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะ เห็นไหม มีสบายสำเร็จรูปด้วย มีสบายสำเร็จรูปด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะทำไมต้องบอกว่าเป็นสบายสำเร็จรูป เพราะว่าใส่ได้เลย ใส่ง่ายสบายนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยจัดทำให้อย่างดี จัดทำให้พิเศษนะคะ เพื่อคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญนะ มีตะกร้าแถมให้ด้วยแบบนี้ค่ะ น่ารักน่ารักนะคะ เข้าเซตกันแบบนี้เลยนะคะ ตั้งใจนะคะ เต็มใจมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สั่งตัดนะคะ สั่งตัดผ้านะ สั่งตัดชุดไทยนะ ที่เป็นลายแพรวานะ สองพันแปดร้อย บาท ของแถมนี่เลยคุณลูกค้าขาเป็นตะกร้าสุดชิค มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แถมฟรีด้วย สบายด้วยค่ะ สบายนะคะที่เข้าเซตกันแบบนี้เลย สบายที่เข้าเซตกันกับชุดแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ แถมให้เลยค่ะ คุณลูกค้านะ จะได้ไปสวมไปใส่ จะได้สวมใส่นะคะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆด้วยเนาะ คุณลูกค้าจ๋า อ่ะ มาดูผ้าถุงนะคะ นี่คุณลูกค้าตัดเป็นชุดเนาะ ตัดเป็นชุดก็ตัดผ้าถุงด้วยนะคะ คุณคุณลูกค้าเนาะ ถนัดซ้ายเนาะ ถนัดซ้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกป้ายขวานะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งได้นะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าถนัดนะคะ ตะขอตัวสุดท้าย ตะขอตัวนอกสุดนะคะ เราจะคุยกันเรื่องตะขอตัวนอกสุดเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าคะ ตะขอตัวนอกสุดของคุณลูกค้าอยู่ฝั่งไหนคะ ถ้าใส่ปกติมาตรฐานของนุ่มก็คือนุ่มจะนุ่มจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ คุณลูกค้าค่ะเพราะนุ่มถนัดขวาเนาะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะที่ถนัดซ้ายนะตะขอเดี๋ยวนี้นะคะ จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งได้นะ คุณลูกค้าสามารถบอกนุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่มตัดให้ตามที่คุณลูกค้าถนัดเลยนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะผ้าถุงนะคะ ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เท่านั้น ผ้าถุงนะคะ ขออนุญาตตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้าขาปกติเนาะผ้าถุงนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลย สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เข้าเซตกันเลย สวยๆแบบนี้เข้าเซตกันเลยค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ เห็นไหมติดตะของ่ายๆค่ะ คุณลูกค้าขาติดตะขอเนาะติดตะขอชุดแรกค่ะ เอวเท่าไหร่อ่ะติดตะขอชุดแรกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงด้านในแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านะ จากนั้นนะคะเราก็ติดตะขอชุดที่สอง เห็นไหมใส่ง่ายไหม เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size คุณลูกค้าสะโพกเท่าไหร่ไม่ต้องไปซีเรียสคุณลูกค้าสะโพกเท่าไหร่คุณลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเลยทางร้านเราจัดทำให้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาใส่แล้วสวยใส่แล้วทรงศอกใส่แล้วสูงใส่แล้วเพียวมากๆคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้าขาในราคาสุดพิเศษเพียงชุดละ สองพันแปดร้อย บาท สองพันแปดร้อย บาทค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้าเข้ามาได้เลยนะคะ ชอบผ้านะคะ ผ้าไทยลายแพรวาสวยๆนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทย คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้นะคะ ถ้าคุณลูกค้านะคะไม่ชอบทรง ไม่ชอบทรงเสื้อที่นุ่มสวมใส่นะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถนะคะ ซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยนะจ๊ะ ราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ผ้าตัดชุดนะคะ สีฟ้าราชินีนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้ผ้าพื้นหนึ่งชิ้น แล้วก็ผ้าลายหนึ่งชิ้นแบบนี้นะคะ พร้อมกับตะกร้าสุดชิคด้วยนะคะ แถมให้ฟรีนะ ราคาผ้าตัดชุดราคาชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าก็สามารถนะคะ สั่งซื้อไปตัดเองได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ยินดีให้บริการเลยนะจ๊ะ บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้านะ หรือว่าจะสั่งซื้อสบายได้ไหมได้จากสบายนะคะ สบายสำเร็จรูปนะคะ ลายแพรวานะคะ สวยๆแบบนี้เลย ราคาผืนละ สามร้อยเก้าสิบ บาท ราคาผืนละ สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ใส่ง่ายใส่สบายสวยๆเลยค่ะ ติดเนาะหาเข็มกลัดดอกไม้นิดนึงคุณลูกค้าค่ะ เอาเข็มกลัดดอกไม้มาใส่นิดนึงคือสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยค่ะไงก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะพี่จ๋า วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่นะคะ คุณพี่น้ำอ้อยนะคะ อยู่อำเภอคอนบุรีนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะเดี๋ยวเตรียมจัดส่งสินค้าให้กับคุณลูกค้าก่อนละกันนะคะ คุณลูกค้านะ เดี๋ยวดูรอดูรอชมนะคะ รอดูนะคะ รอดูรอชมนะคะ รีวิวต่อไปนะคะ จะเป็นของคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรฝากดูฝากชมด้วยละกันค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลย จัดเต็มให้เลย อ้าวโอเคไหมนะคะสำหรับนะคะ เตรียมต้อนรับเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ เดี๋ยวเดือนธันวาคมนะคะ เรามาเนาะฉลองสาขาใหม่กันด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ พาไปดูประชมนะคะ อีกสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะ อยู่อ่าสาอ่าสี่แยกเนาะบายพาสนะคะ แยกวาปีปทุมคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวพาดูพาชมนะคะ ไปช็อปที่ร้านไปตัดที่ร้านมีส่วนลดเพิ่มเติมมีของขวัญของฝากของที่ระลึกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้ายังไงก็ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ พี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ